Una actuación memorable. Impacta de cabeza. ¡Atención! Gran pase, remate de cabeza.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling หลังจากปีใหม่เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานานก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับตามจริงก็ มันก็ปีใหม่มาประมาณ7วันแล้วแหละนะครับก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี้ก็แทบจะไม่ได้ลงคลิปที่แบบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆอย่างเป็นทางการเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆช่อง kaling นะครับที่เข้ามารับชมหรือใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาอยู่ด้วยกันหน่อยนะครับ ในวันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับเรามารีวิวนักเตะคนที่ชื่อว่าอันเด Shevchenko ตัวนี้กันก่อนเลยครับ นักเตะที่ชื่อ Shevchenko ร่างนี้จะมาในแพ็คแกเรตเบลนะแพ็ค Happy New Year หรือว่าแพ็คแบบปี 2025 นะที่มากับแกเรตเบลนั่นแหละนะครับก็คือผมเปิด 900 ทอง ประมาณ 4-5 4 ครั้ง5ประมาณ 4 ครั้งนะได้ ก็ได้เบลมาแล้วก็ Shevchenko นะออกสีดำนะตัวได้ 2 ตัวนี้มาก็ได้รีวิวสักทีนะ มาเรารีวิวเบลไปแล้วเรามารีวิว Shevchenko บ้างโดย Shevchenko ร่างนี้ผมจะอัพประมาณนี้นะครับทุกคน 8 0 4 13 8 4 นะครับจะได้ประมาณนี้เลยนะครับตัน 105 ถ้าใส่ boost striker shooting แล้วก็ boost นี้นะ นี่อันนี้ผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้เลยนะครับ ตัน 105 นะเรามาดูค่าพลังไส้ในกันดีกว่าครับว่า Shevchenko ร่างนี้ถ้าอัพตามผมจะประมาณไหนนะ Shevchenko ร่างนี้จะอยู่ให้กับสโมสร AC มิลานนะครับส่วนสูง 183 อายุ 28 ถนัดเท้าขวาน้ำหนัก 73 นะคือร่างนี้ถนัด 2 เท้าโคตรดีครับมาสไตล์ goal poacher ตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้ากับหน้าต่ำโคตรดีครับ แล้วก็ว่าก่อน boost 99 boost แล้ว 105 มีค่าพลังเกมรุก 97 คือหาช่องโคตรดีคือหาช่องดีมากไม่ใช่โคตรดีอะดีมากเลยเลยนะครับจะ ball control 82 dribbling 82 การไปกับบอล 80 ครับส่งสั้น 65 ส่งยาว 63 จบสกอร์ 92 ครับ นะครับลูกโค้ง 82 ลูกตั้งเตะ 80 ลูก heading 79 นะครับไม่เยอะแต่ว่าผมว่าก็ไม่น้อยนะ เพราะว่า Shevchenko ก็ไม่ใช่ตัวหม่งจ่ายอยู่แล้วนะ speed 96 ครับ speed ต้น 101 เลยนะโอ้โหคือจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ Shevchenko รุ่นนี้เนี่ยครับจริงๆมาเวอร์ 92 อาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ส่วนตัวผมก็เยอะใช้ได้นะครับ jump 85 ความแข็งแกร่ง 81 balance 84 stamina 85 ครับ very high ด้วยนะ2เท้านะครับผมนะ แล้วก็ skill ที่ได้มาครับมี skill สับขาหลอก sole control ครับ heading long range curler นะครับ lightning shot long range shooting skill จบสกอร์ท่ายาก first time shot แล้วก็ skill พิเศษอย่าง phenomenal finishing ครับ outside curler นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมนะก็ double touch one touch pass แล้วก็ Two Passing แล้วก็ skill แย่งโหม่งนะสำหรับผมนะนอกนั้นก็โอเคแล้วนะครับนอกนั้นก็ใส่ตามที่เรา ชื่นชอบได้เลยนะยิงลูกชงลูกชิปหรืออะไรก็ได้นะหลักๆผมว่าแย่งโหม่งกับ double touch one touch พวกนี้นะ two pass ก็เป็นตัวเสริมๆเข้าไปก็ได้เผื่อจังหวะที่เราเล่นหน้าคู่ต้องจ่ายจังหวะสวยๆอะไรเนี่ยก็สามารถใส่ two passing เสริมเข้าไปให้ Shevchenko ได้นะก็เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มมันดีกว่าครับว่า Shevchenko ร่างนี้ผมเอามาเล่นแล้วจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาส่องฟอร์ม Shevchenko ครับช็อตแรกครับลูกเขี่ยลูกสูตรครับเอากระตุกนิดหน่อยครับแต่ว่า Shevchenko ใช้ความกระตุกนี้ให้ได้เปรียบครับหลุดมาเดียวๆก็ง่ายๆเข้าไปอย่างนี้เลยครับอันเด Shevchenko ครับไปแล้ว 1-0 นะครับผมโอ้โห ซ่อน พลิกมางัดมา Shevchenko โดดโขกเบาๆเรียบร้อยครับใส่สกอร์ Shevchenko บอกง่ายเกิน มาอีกแล้วลูกนี้งัดมา Shevchenko ขอโดดมงเรียบร้อยอีกแล้วเหมือนกันครับโอ้โห ก็สวยมาอีกแล้วลุยฟิโก้ปาดเข้ามา Shevchenko ดึงจังหวะ double touch หนึ่งรอบแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห ของดีชัดๆนะครับตัวนี้ผมบอกเลยใครไม่มีลุมเล่นพี่แกได้นะนี่มาอีกแล้วครับควายมา messi จ่ายมา Shevchenko แตดมาโอ้โหเรียบร้อยครับโกออกมาอย่างนี้ก็โดน Shevchenko เก็บเดี๋ยวครับผม ชิงไป Shevchenko หลุดมาว่าไงขอมีจังหวะหลอดม่วงหน้ากรอบซัดโอ้โห ยังคม คมจัด ชิงมาถึงฮาซาเบิลกลับมา Shevchenko หลุดมาอีกแล้ว Shevchenko เอียงแล้วก็โอ้โห โคตรคมครับลูกนี้ สวยจริงครับอันเด Shevchenko ของเราครับ ใส่ก้อยมาจาก messi ถึง Shevchenko double touch หนีกุนเด้มาแหวกเข้ามาด้านในขอยิงดีดๆโอ้โห ฉีดยาเข้าไปเลยลูกนี้โคตรสวยครับ มาลุยฟิโก้เปิดคอร์สเข้ามา Shevchenko โขกชนเสาเข้าไปโอ้โหโคตรสวยครับประมาณนี้เลยนะ Shevchenko ใครมีบอกเลยว่าของดีจัดๆครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ Shevchenko ผมบอกเลยว่าเก่งแม่งเก่งเท่าๆลุมเลยผมพูดตรงๆอันนี้ผมบอกเลยแต่ว่าก็ถ้าเทียบกับลุงก็ลุมอาจจะดีกว่านิดนึงนะเรื่อง AI นะครับเรื่องการโหม่งการจ่ายบอลสั้นนะแต่ Shevchenko จะดีเรื่องการจบสกอร์ที่มากกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ การหาช่องที่ดีกว่านะความเร็วลุมอาจจะดีกว่านิดนึงแล้วก็ความคล่องอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวผมว่า ใครไม่มีลุมสามารถจัดได้นะ Shevchenko ตัวนี้ผมขอให้ตัดเกรดอยู่ที่ประมาณ 9.5 เต็ม 10 นะอาจจะขาดเรื่อง โมงกับการจ่ายบอลไปเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนตัวผมว่าใครไม่มีลุมจัดได้เป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับอันเด Shevchenko เหมาะกับการใครที่ขาดกองหน้า2เท้าที่ว่าไม่ได้เปิดแพ็คลุมไปแล้วก็อยากได้แกเรตเบลแล้วเปิดได้ Shevchenko แถมมานี่ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับ Shevchenko ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Shevchenko ก็พร้อมกับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะช่องเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม